สวัสดีครับ ผมชื่อนายเมธาเรียวพานิชนะครับ อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำหนัก หกสิบสอง ครับ เรียนอยู่สารสาสน์วิเทศบางบอนนะครับ วันนี้ผมจะมาแสดงเรื่องเอ่อความสามารถพิธีกรแล้วกันครับ สวัสดีครับ ผมเอ่อมาจากรายการ M Channel ครับ มาตามหาผู้โชคดีครับ วันนี้ผมก็มีของรางวัลดีๆมาให้ครับ คือเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะครับ วันนี้ผมก็ตามหาผู้โชคดีอยู่นะครับ อ่าเราเจอผู้โชคดีครับ มาเลย วันนี้คุณมาดูเรื่องอะไรครับ เออไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ อ๋อชื่อหญิงครับ ครับ เออวันนี้ผมอยากจะทราบว่า เออรายการเออหนังเรื่องอันธพาลนะครับ ชื่อใครเป็นพระเอกหนังครับ อ๋อ ถูกต้องครับ รับของรางวัลไปเลย เจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะครับ ขอบคุณครับ ขอฝากด้วยครับ ผมชื่อเรียวนะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าสาม ครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับเจเล่บิวตี้อร่อยดีมีวิตามินนะครับ